10 อาการสังเกตง่ายๆว่าใครกำลังอิจฉาคุณอยู่ ข้อที่ 1 ค่ะ ชอบเลียนแบบเห็นเราทำอะไรก็ทำตาม ข้อที่ 2 ค่ะ แกล้งชื่นชมเราไม่ได้ชื่นชมจริงๆจากหัวใจ ข้อที่ 3 ค่ะ ดูถูกความสำเร็จของเรา เห็นความสำเร็จของเราเป็นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่ไม่น่าชื่นชม ข้อที่ 4 ค่ะ ดีใจเมื่อเราล้มเหลวหรือไม่ประสบความสำเร็จ ข้อที่ 5 ค่ะ ชอบแข่งขันกับเรา เห็นเราได้ดีก็อยากที่จะทำให้ได้ดีกว่า ข้อที่ 6 ค่ะ นินทาเราไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าหรือลับหลัง ข้อที่ 7 ค่ะ เอาแต่วิจารณ์เราในแง่ลบค่ะ ไม่เคยมองเราในแง่ดี ข้อที่ 8 ค่ะ พวกเขาเกลียดคุณค่ะ เขาไม่ได้ชอบเรานั่นเองค่ะ ข้อที่ 9 ค่ะ พยายามทำลายความสัมพันธ์ของคุณ เวลาที่เขาเห็นเราสนิทกับใครค่ะ เขาจะรู้สึกอิจฉาตาร้อนมาก และจะพยายามให้เรานะคะ แตกแยกกับคนที่เราไปสนิทนั่นเองค่ะ ข้อที่ 10 ค่ะ เป็นที่ปรึกษาที่แย่ที่สุดค่ะ เพราะเขาไม่ได้มีความจริงใจที่อยากจะให้คำปรึกษาที่ดีกับเรานั่นเองค่ะ และนี่ค่ะคือทั้ง 10 อาการของคนที่ขี้อิจฉาตาร้อนคุณค่ะ ลองไปสังเกตกันดูนะคะ ด้วยรักอยากส่งพลังครูนิค่ะ